รีวิวคอนเสิร์ตพี่หนุ่ยอำพลไม่พูดพร่ำทำเพลงลุยเลยดีกว่า ฉากเปิดนี่อลังการมากนะครับเพราะว่าพี่หนุ่ยนี่ลงมาจากพี่หนุ่ยอยู่บนเครนนะครับเขาเรียกว่าเครนแบบไม่รู้มันเป็นแบบห้อยๆลงมาแล้วเป็นเหมือนเป็นเวทีใหญ่ๆครับลงมาจากไฟหรือเปล่าไม่รู้อะไรสักอย่างอ่ะพี่หนุ่ยเท่มากครับเป็นเงาโหเวทีมันเป็นแบบอำพล on fire แล้วก็แบบมีเงาพี่หนุ่ยยืนอย่างเงี้ยยืนชูมือมาโอ้ค่อยๆลงมาไฟเปิดโอ้โหพี่หนุ่ยแกก็จัดไปเลยฮะ4เพลงวัตถุไวไฟเพลงที่2เนี่ยดับเครื่องชนครับเพลงที่3ม้าเหล็กเพลงที่4นี่เรามันก็คน4เพลงแรกนี่ก็พี่ๆแฟนเพลงนะครับผมใช้คำว่าพี่ๆนะครับเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ผมมีความสุขมากครับผมมาถึงผมเจอแต่พี่ๆครับพี่ๆเฟี้ยวๆทั้งนั้นเลยครับเดี๋ยวค่อยเล่าอีกทีเนาะพอจบเพลงเร็ว4เพลงแรกนะครับพี่หนุ่ยก็พูดคุยกับแฟนๆนะครับพี่ๆทั้งหลายนะครับพี่หนุ่ยแกก็เสิร์ฟครับเพราะว่ามีแคทวอล์กเดินเข้ามานะพี่หนุ่ยเดินมาบ่อยมากครับเดินมาเสิร์ฟมาจับมือมาทักทายพี่หนุ่ยแกก็เข้าเพลงช้าที่ทุกคนรอคอยที่ทุกคนชอบมากๆก็คือไว้ใจนะครับพอจบจากเพลงไว้ใจนะครับก็เป็นเพลงที่ผมชอบมากเพลงหนึ่งครับนึกหรือว่าไม่รู้ครับโอ้โหเธอนึกหรือว่าไม่รู้ชอบมากเปียโนเพราะมากเพลงนี้ต่อด้วยลางร้ายนะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยฝากรอยเท้าโอ้ยพูดไปรู้จักทุกเพลงแหละแล้วก็เข้าสู่เพลงก็จะมีบางเพลงที่เป็นเพลงประกอบละครนะครับเป็นเส้นทางคนเลวนะครับที่พี่หนุ่ยเคยเล่นละครไว้ผมจำไม่ได้ว่าช่องไหนครับอันนี้ผมแบบลืมไปจริงๆครับเสร็จแล้วเข้าสู่เพลงอีกเพลงที่ฮิตมากครับคือแผลในใจครับพอแผลในใจเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ครับร้องไปประมาณครึ่งเพลงครับครึ่งเพลงหลังแขกรับเชิญท่านแรกก็มาครับคนที่ร้องเพลงแผลในใจกับพี่หนุ่ยคือพี่ตีนาครับทุกคนไม่คิดว่าจะได้เห็นนะครับพี่ตีนากับพี่หนุ่ยครับร้องเพลงของพี่หนุ่ยนะครับไหนๆพี่ตีนาร้องเพลงพี่หนุ่ยแล้วเนาะพี่หนุ่ยก็ต้องร้องเพลงของพี่ตีนาครับให้ทายว่าเพลงอะไรทายไม่ถูกหรอกเขาใช้เพลงเปล่าหรอกนะครับโอ้โหเป็นเปล่าหรอกนะที่แมนมากอะเสร็จแล้วพี่หนุ่ยก็ขอตัวไปพักผ่อนมากนะครับเพราะว่าก็ลากยาวมา 7-8 เพลงแล้วครับก็ปล่อยเวทีให้พี่ตีนาครับซึ่งพี่ตีนาก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็จัดแต่เพลงแดนไปนะครับมีพลิกล็อกไปด้วยกันนะพูดอีกทีโอ้โหไม่ต้องห่วงครับจบจากโชว์พี่ตีนาเนี่ยพี่หนุ่ยก็ขึ้นมาครับพร้อมกับเปลี่ยนเสื้อเป็นสีแดงครับมาพร้อมเพลงใจโสมๆครับใจโสมๆที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเพลงโปรดของทุกๆคนนะมันเป็นเพลงของผู้ชายนะเพอมันมีคำว่าก่อนจะเห็นน้ำตาผู้ชายนะมันโคตรจิ๊กโก๋เลยพี่หนุ่ยคือไอดอลนะครับสำหรับเด็กรุ่นผมครับและเพลงต่อมาครับจำฝังใจครับจำฝังใจนี่แบบ ท่อนโซโล่เนี่ยมันจะเป็นท่อนโซโล่ที่ยาวมากครับแล้วผมประทับใจการโซโล่ของมือกีตาร์พี่หนุ่ยมากครับที่ผมยาวๆครับผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้แต่พี่เขาเล่นดีมากนะครับผมนี่แบบยืนชมแล้วชมอีกโซโล่นี่แบบคือยุคสมัยก่อนนะการโซโล่เป๊ะอะแกะให้เป๊ะอะมันคือยุค 80 ครับยุคผมนี่แหละการจะแกะโซโล่มันต้องเป๊ะครับแล้วพี่คนนี้เป๊ะจริงๆโซโล่โคตรเป๊ะมันมากเล่นดีมากต่อจากจำฝังใจก็โอ้โหเพลงนี้คนไม่มีสิทธิ์ครับคนไม่มีสิทธิ์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะจากชุดเต็มถังนะเสร็จแล้วก็มาเติมน้ำมันครับโอ้โหเติมน้ำมันนี่เต้นกันทั้งฮอไม่ต้องพูดถึงนะครับและจบจากเติมน้ำมันครับผมชอบฉากเปิดของแขกรับเชิญท่านที่2มากครับพี่หนุ่ยกำลังแบบคุยกับแฟนเพลงครับตรงแคทวอล์กเดินตรงแคทวอล์กจู่ๆก็ปั้งโซโล่ขึ้นมาเลยครับเป็นท่อนโซโล่กีตาร์ของเพลงรุนแรงเหลือเกินครับ ดมาแล้วคนโซโล่คือใครรู้ไหมครับพี่ก้องสหรัฐครับโคตรหล่อครับพี่ก้องตอนโซโล่กีตาร์นี่มันโคตรหล่อเลยครับหล่อชิบหายเลยผมชอบฉากเปิดนี้มากหล่อมากครับแล้วโซโล่เสร็จแล้วก็ร้องเพลงนี้ครับรุนแรงเหลือเกินโดยพี่ก้องแล้วก็ร้องคู่กันกับพี่หนุ่ยโอ้โห และตามธรรมเนียมครับพี่หนุ่ยก็ต้องร้องเพลงพี่ก้องบ้างเลือกเพลงสุดๆไปเลยเราก็มาถึงช่วงเดียวของพี่ก้องครับพี่ก้องนี่มาแบบนุ่มๆกีตาร์หนึ่งตัวเดินไปตรงแคทวอล์กแล้วก็เล่นเพลงลึกสุดใจครับผมนี่ทนไม่ไหวครับต้องเดินเข้าไปถ่ายใกล้ๆสักแป๊บอยากเห็นพี่ก้องใกล้ๆครับรอครับพอจบแขกรับเชิญที่ผมรอคอยก็มาถึงครับพี่ปูพงษ์สิทธิ์ครับมาในเพลงพายุครับและก็มาถึงเพลงของพี่ปูเองครับตลอดเวลาครับไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะตลอดเวลาเนี่ยผมนี่ยืนแบบน้ำตาจะร่วงเลยครับตอนนั้น <laughs> คือผมอะชอบเพลงพี่ปูครับเพราะว่าผมโตมายุคนั้นไล่ๆกับพี่หนุ่ยนะครับพี่หนุ่ยพี่ปูผมก็ฟังหมดซื้อเทปทุกคนครับคือผมไม่มีโอกาสได้ไปดูคอนเสิร์ตพี่ปูเท่าไหร่ครับเพราะว่าพี่ปูแกเล่นต่างจังหวัดอะเนาะกรุงเทพแกก็เล่นบ้างตามผับเพื่อชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งผมอะเอาตรงๆนะไม่ค่อยกล้าไปครับกลัวเขาตี <laughs> ผมเลยไม่ค่อยได้ดูคอนเสิร์ตพี่ปูเท่าไหร่ครับได้ร้องเพลงตลอดเวลาพร้อมกับพี่ปูครับโอ้มันดีมากเลยครับโชว์ต่อไปคือเพลงสุดใจครับแกมากับกีตาร์ตัวเดียวครับและฮาร์โมนิก้าครับแกขึ้นมาเพราะอยากมาหาแค่นี้เลยฮะคนมันกรี๊ด แล้วมันร้องตามกันทั้งฮอครับร้องกันแบบแฟนเพลงพี่หนุ่ยนี่แหละแต่ร้องกันแบบผมนี่แบบน้ำตาจะไหลอยู่แล้วครับแล้วพี่ปูกับฮาร์โมนิก้ากับกีตาร์ตัวเดียวเอาอยู่หมดเลยครับจบเพลงผมเห็นแอบเห็นพี่ปูยิ้มแบบเป็นการยิ้มแบบเก๋าๆนะแบบ เป็นไงล่ะอะไรประมาณนี้เนาะขอบคุณทุกคนในประมาณนี้แหละผมกำลังน้ำตาจะไหลเมียผมมาก่อนแม่มาหยุดน้ำตาผมแม่ดูสิคนกำลังจะซึ้งๆเข้าสู่เพลงเร็วของพี่ปูครับไม่ต้องพูดถึงครับมือปืนแฟนผมบอกว่ามันเป็นเพลงที่แบบฟังแล้วเห็นภาพตามครับคนฟังแล้วสามารถจินตนาการภาพตามได้เลยแล้วพลังเสียงพี่ปูไม่ต้องพูดถึงครับแล้วตอนเพลงมือปืนครับขึ้นเพลงมือปืนมาสักพักร้องสองสามประโยคแรกทำไมพี่ปูไม่ร้องต่อวะแล้วพี่ปูก็แบบหันไปบอกนักดนตรี หยุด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 เริ่มใหม่ลืมเนื้อ <laughs> แกบอกว่าเมื่อวานรอบแรกอ่ะแกเล่นเสร็จแล้วแกก็ไปจังหวัดอะไรนะจำไม่ได้แล้วแล้วกลับมาเช้าแล้วก็เนี่ยมาเลยวันนี้แล้วแกบอกว่าผมรู้สึกว่าผม เมานิดนึง
เมื่อวานมาเล่นรอบนึงแล้ว ผมวิ่งไปเล่นปราณบุรีต่อกลับมาถึงนี่เช้า ก็อยู่แถวนี้แล้วก็มาหลังเวทีวันนี้ มาเร็วผมคิดว่าผมเมานิดนึง
โคตรเก่า <laughs> แล้วก็เล่นใหม่เริ่มใหม่ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพลงมือปืนเริ่มใหม่เสร็จแล้วก็เป็นโชว์พิเศษนั่นคือเพลงอย่าดีกว่าแล้วผมชอบเพลงอย่าดีกว่ามากครับแล้ว3ท่านนี้ก็มาร้องด้วยกันครับก้องสหรัฐปูพงษ์สิทธิ์และหนุ่ยอำพลยิ่งพี่ตอนที่พี่ปูร้องก็รู้ตัวเองแบบโอ้โห ตายแล้วตายกันพอดีตายเอามาฝากกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ไปนะครับช่วงต่อไปก็คือก็เป็นเพลงโปรดผมอีกเพลงนึงครับบอกมาคำเดียวครับคือเพลงนี้ถ้าใครเป็นแฟนเพลงพี่หนุ่ยน่าจะรู้เนาะมันคือเพลงที่ยกมือขวาตามมันมากอะร้องไปแล้วยกมือขวาตามอะมันมันมากนะมันพอดีเป๊ะแล้วก็ถึงช่วงแขกรับเชิญท่านต่อไปนะครับพี่ตูนครับผมช่วงนี้เจอพี่ตูนบ่อยมากหลายคอนเสิร์ตมากครับแล้วผมก็ได้ดูเกือบทุกคอนเสิร์ตเหมือนกันครับพี่ตูนก็พลังเยอะเหมือนเดิมครับพี่ตูนมาในเพลงแสงสุดท้ายครับร้องกับพี่หนุ่ยครับโคตรเดือดครับโคตรเดือดและเพลงพี่หนุ่ยที่พี่ตูนได้ร้องในคอนเสิร์ตนี้อยู่ในชุดล็อกเล็กๆนะครับก็คือเพลงอยากจะบอกใครสักคนครับเพลงนี้มันเท่มากตรงที่ท่อน intro นะครับท่อนคีย์บอร์ดนะแล้วพอมาอยู่ในปากของพี่ตูนกับพี่หนุ่ยร้องอ่ะมันยิ่งท่อนท้ายๆที่เขาร้องแล้วมองหน้ากันอ่ะผมชอบมากครับและพี่ตูนออกมาทั้งทีมก็ต้องมีเพลงเร็วต่อด้วยครับนั่นก็คือหมื่นฟาเรนไฮต์ครับโอ้โคตรมันพอจบช่วงพี่ตูนครับก็เป็นช่วงปิดท้ายๆละซึ่งพี่หนุ่ยก็จัดเพลงเร็วมาเสิร์ฟแฟนๆนะครับก็เรียงมาเลยครับเอากับเขาหน่อยยังไงก็โดนส้มหล่นเอาไปเลยจบด้วยเสียไหมครับเสียไหมเสร็จก็จบด้วยเพลงถึงเพื่อนเรานะครับถึงเพื่อนเราก็เป็นเพลงที่ความหมายดีนะครับเพราะว่าพี่หนุ่ยเขาอยากจะสื่อว่าคอนเสิร์ตเนี้ยคนที่มาดูคือเพื่อนของเขานะครับพี่หนุ่ย treat คนดูของเขาเป็นเพื่อนจริงๆนะครับดูได้จากเขาเรียกคนดูในฮอลว่าพวกเธอ
พวกเธอทุกคนรู้ไหม
ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาดูคอนเสิร์ตเนี้ยจะจำคำนี้ได้เลยว่าเธอ
เธอรู้ใช่ไหมว่าเขา
พวกเธอ
พวกเธอทุกคน
ทุกคน
คน ทุกคน
แกจะไม่ตะโกนนะคือไม่ต้องตะโกนอะระดับพี่หนุ่ยอะแค่แบบทุกคนผู้หญิงก็ค่ะไอ้ผู้ชายก็ครับน่ารักจังเลยพี่ๆข้างล่างอะพี่ๆแฟนคลับทั้งหลายอะคือเหมือนมางานเลี้ยงรุ่นนะฮะผมสังเกตตั้งแต่อยู่หน้างานคือก็เดินถือช้างเข้ามาแล้วก็ 4-5 โขลงนะครับก็ถือมาคือขี้เกียจออกไปซื้อบ่อยครับก็เดินถือกันมาก็หกบ้างอะไรบ้างบางทีเพลงมันๆอย่างเงี้ยก็ไปรู้จักกันข้างในครับก็ชนกันชนช้างกันบางทีพี่หนุ่ยเดินมาไม่มองพี่หนุ่ยด้วยซ้ำจังหวะนั้นมันอยู่ก็มองหน้ากันเองแล้วก็ ชอบพี่ๆมากครับและพี่ๆดื่มกันเก่งมากครับยอมเลยฮะผมดื่มไปประมาณ2แก้วครับทั้งคอนนะฮะโตแต่พี่ๆนี่โอ้โหเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมผมได้อยู่ชั้นล่างไงโอ้โหพี่ๆเขาเต็มที่กันมากอะข้างบนผมไม่รู้นะพอดีผมไม่ได้มองผมอยู่ข้างล่างเท่าที่มองไปก็ถือแก้วกัน แล้วหกกันเต็มพื้นเลยครับกันดันแหละนะคอนเสิร์ตร็อกสังเกตนะคนที่เป็นแฟนเพลงพี่หนุ่ยมันต้องเฟี้ยวถูกปะผมมามองว่าพี่หนุ่ยเป็นตัวแทนของ bad boy นะครับคนที่ชอบ bad boy อ่ะมันก็ต้องเฟี้ยวถูกไหมพวกผู้ชายเนี่ยมันพูดถึงส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะแบบเฟี้ยวๆหน่อยใส่เกงยีนแต่งตัวจัดๆหน่อยอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนแฟนเพลงของท่านอื่นแบบพี่เบิร์ดอะไรเงี้ยพี่เบิร์ดก็จะแบบเรียบร้อยเรียบร้อยผู้หญิงผู้หญิงอะไรเงี้ยเป็นคอนเสิร์ตที่สมศักดิ์ศรีพี่หนุ่ยนะครับพี่หนุ่ยพลังเยอะเหมือนเดิมเลยครับคนอย่างพี่หนุ่ยอ่ะมันไม่ได้มีบ่อยๆครับคนที่หน้าตาดีนำคนได้ร้องเพลงได้มันมีไม่เยอะครับคนที่สามารถเป็น leader ครับสามารถพาคนดูให้สนุกไปทั้งฮอลล์ใหญ่ๆแค่ไหนก็ตามครับ Impact เนี่ยสำหรับพี่หนุ่ยผมว่า ธรรมดาครับพี่หนุ่ยแกผ่านการเล่นที่อะไรใหญ่ๆสนามกีฬาอะไรผมจำไม่ได้แล้วสนามกีฬากองทัพบกมั้งสมัยก่อนน่ะมือขวาสามัคคีแกผ่านมาหมดแล้วครับ Impact ไม่ใช่เรื่องใหญ่ของพี่หนุ่ยครับถึงแกจะบอกว่าโอ้ยวันนี้วันที่เห็นแกพูดกับคนดูแล้วโอ้ยวันนี้ตื่นเต้นจังเลยผมเชื่อว่าพี่หนุ่ยตื่นเต้นครับแต่ผมเชื่อว่าพี่หนุ่ยตื่นเต้นได้แป๊บเดียวแหละครับแกร้องไปไม่กี่ประโยคแกก็หายแล้วครับดูสิครับก็แกเอาคนดูอยู่ขนาดนั้นนะครับนี่แหละครับตัวจริงครับพี่หนุ่ยอำพลลำพูนครับก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ไปนะครับไว้ถ้าผมมีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้อีกผมจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับ